สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม .หก นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ ก่อนหน้านี้เรียนกับครูท่านอื่นไปแล้วนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศการเรียนไปแล้วก็กลับมาเจอครูเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยอาจจะเห็นว่าในการเรียนนะคะ ซึ่งครูที่สอนเนี่ย ต่างกันต่างคนกันไม่เหมือนกันบรรยากาศการเรียนก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งยุคนี้เนาะมันเป็นยุคออนไลน์ ยุคไอทียุคแห่งโซเชียลนะคะต่างๆ หนูสามารถเรียนเพื่อเพิ่มเติมนะคะ เรียนเพิ่มเติมได้นะคะ จากใน YouTube ก็มีนะลูก จากในเออเว็บไซต์ต่างๆก็มีนะคะ เพื่อที่หนูจะได้ทบทวนด้วยนะคะ ครูก็จะพยายามหาเทคนิควิธีการสอนที่จะทำให้พวกหนูเนี่ยได้เรียนรู้ที่หลากหลาย หนูจะเห็นว่าหนูเรียนกับครูผู้ชายอีกท่านหนึ่ง เขาก็จะมีเทคนิคการสอนอีกแบบหนึ่ง เรียนกับครูนกก็จะมีวิธีเทคนิคการสอนอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ คุณครูก็มีการให้หนูทำไมลูกเคลียร์งานนะคะ ตามงาน มีการพักบ้างนะคะ บางทีอาจารย์ก็ไม่มีงานไม่สั่งงาน วันนี้เรากลับมา เจอครูนกกันเหมือนเดิมนะคะ เจอครูเหมือนเดิมอ่ะหยิบหนังสือขึ้นมาลูก เจอกันวันนี้นะคะ หยิบหนังสือขึ้นมาหนังสืออย่าหายนะคะ คะแนนความรับผิดชอบของเรานะ หนังสือนะคะ มีคะแนนให้ วันนี้เพิ่มเติมนะคะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบแปด ค่ะ หน้า สี่สิบแปด อนุกรมเรขาคณิต ซึ่งครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอนุกรมอะไรลูก อนุกรมเลขคณิตใช่ไหมคะ อนุกรมเลขคณิตคือผลบวกของอะไร เอาลำดับเลขคณิตมาทำไมกัน มาบวกกันได้อนุกรมเลข อ่ะ ลองทายซิ อนุกรมเลขาคืออะไร เออ มันก็คืออนุกรม อนุกรมคือการนำมาบวกกันใช่ไหมคะ ได้จากลำดับเลขาคณิต ลำดับเลขาคณิต นะคะ ต่างจากลำดับเลขยังไง ลำดับเลขหาผลต่าง ถูกไหมลูก เอามาลบกันนะคะ ลำดับเลขาหาผลอะไร หาอัตราส่วน อัตราส่วนร่วม ซึ่งเอามาทำอะไรกัน เอามาหารกันนะคะ อัตราส่วนร่วมเอามาหารกัน อ่ะ ลองดูนะคะลูก เขาบอกว่าการหาผลการหาผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของลำดับเลขาคณิตนะคะ ข้างต้นก็คือข้างบนเนี่ยนะคะ สามารถทำได้ดังนี้ อ่ะ ให้ s เหมือนกัน เราเป็น เอส เอ็น เหมือนเดิมนะคะลูก s เท่ากับเอาหนึ่งบวกสามบวกเก้าบวกยี่สิบเจ็ด เราก็ทำเป็นแบบนี้นะคะ เรามีสามเป็นอัตราส่วนร่วมนะคะ เขาเลยไอ้สามมา เห็นปะคือเอาสามไปคูณทุก เอาสามเป็นอัตราส่วนร่วมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้อะไรลูก อ่ะ เราก็จะได้มานะคะ เป็นสมการที่หนึ่งที่สองแล้วเขาก็จะได้อันนี้มานะคะ เป็นการแก้สมการแบบนี้ออกมา ทีนี้ การที่เราทำเป็นสมการอะมันจะยุ่งยาก มันจะมีการวิธีการคิดที่ซับซ้อนนะคะ เขาก็มีการเลยนำมาพิสูจน์เพื่อนำมาพิสูจน์เพื่อที่จะหาอะไรให้เรา เพื่อที่จะหาสูตรให้เรานะคะ เพื่อที่ว่าพอมีสูตรนี้ขึ้นมาปุ๊บเราเอาไปแทนค่าได้เลยนะคะ สูตรคือไหนอ่ะสูตรอยู่หน้านี้ลูก สูตรอยู่หน้า สี่สิบเก้า นะคะ สูตรอยู่หน้า สี่สิบเก้า เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง วงเล็บ หนึ่งลบ r กำลัง n ส่วน หนึ่งลบ r อ่ะ สูตรนี้นะคะ ตัว r ตัว r คืออะไรลูก ตัว r คืออัตราส่วนร่วมนะคะ อัตราส่วนร่วม ตัว r คืออัตราส่วนร่วมนะคะ อัตราส่วนร่วมเกิดจากอะไรลูก อนุกรมอะไร เอ้ย เกิดจากลำดับเรขาคณิตเอาตัวพจน์ถัดไปหารด้วยพจน์ก่อนหน้านะคะ เป็นอัตราส่วนร่วมนะคะ ถ้าใครยังแยกไม่ออกนะคะ ลำดับเลขคืออะไร ลำดับเลขาคืออะไร ย้อนคลิปดูได้ของครูก็ดูได้นะคะ หรือว่าชอบอาจารย์คนนั้นที่อาจารย์เอามาให้ติวก็สามารถดูได้นะคะ ลูก เราสามารถดูได้หลากหลายนะคะ เพิ่มเติมดูได้เลย แต่ของครูเนี่ยจะสอนเหมือนสอนในห้องเรียนนะคะ จะพยายามสอนเราเหมือนในห้องเรียน เราจะได้บรรยากาศที่เป็นกันเอง บรรยากาศที่แบบเออพอมาเจออาจารย์แล้วคุ้นชินกันเนาะ อ่ะ ดูตัวอย่างที่ สามสิบสี่ นะคะ เขาบอกว่าจงหาผลบวก แปด พจน์แรกของอนุกรมที่ได้จากลำดับอะไร ลำดับเรขาคณิตนะคะ เขาบอกเรามาเลยว่ามันเป็นลำดับเรขาคณิต เพราะฉะนั้นลำดับเรขาคณิตเรามีสูตรแล้วคืออะไร เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง วงเล็บ หนึ่งลบ r กำลัง n ส่วน หนึ่งลบ r อันนี้คืออะไรลูก อ่า นี่คือสูตรของอนุกรมเรขาคณิตนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ในการหาอนุกรมเรขาคณิตคือ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่หนึ่งมีค่าเป็นหนึ่ง R ตัว R คืออัตราส่วนร่วมเกิดจากอะไร เอาพจน์ก่อนหน้าหารด้วยพจน์ของตัวมันเองก็คือสองหารอะไรลูก สองหารหนึ่งเป็นสอง เราก็จะได้ r เท่ากับอะไรลูก r เท่ากับสอง นี่ไงคะ r เท่ากับสอง หลังจากนั้นเราก็ใส่ไปเขาหาผลบวกกี่พจน์แรก แปดพจน์แรกนะคะ มันก็จะเป็น s ห้อยแปด ตัว n ของเรามีค่าเท่ากับแปด เพราะเขาหากี่พจน์ล่ะ แปด พจน์นะคะ เราก็แทนค่าเลย เอ หนึ่ง คือหนึ่ง หนึ่งลบ r กำลัง n ก็คือหนึ่งลบสองยกกำลังแปดส่วนด้วยหนึ่งลบสองนะคะ อ่ะ จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้นะคะ ดูตัวเศษข้างบน มันคือเอาหนึ่งคูณเข้าไปลูก หนึ่งคูณเข้าไปเป็นหนึ่งลบสองยกกำลังแปดส่วนสองลบหนึ่ง เอ๊ะ อาจารย์ค่ะ ทำไมมันสลับตำแหน่งกัน เห็นปะ มันสลับตำแหน่งกันใช่ไหมลูก เออ อาจารย์ค่ะ ทำไมมันสลับตำแหน่งกัน มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการ เทค ไม่ใช่เทคมันเกิดจากนำลบหนึ่งคูณเข้าไปนะคะนำลบหนึ่งคูณเข้าไปหรือเรียกง่ายๆคือมันกลับเครื่องหมายจาก อ่าหนูดูในวงเล็บแรกนะหนึ่งลบสองยกกำลังแปดเวลาเราเอาหนึ่งคูณเข้าไปมันก็ได้ตัวเดิมถูกไหมคะจากหนึ่งมันไม่ติดลบพอมันย้ายไปข้างหลังมันก็จะติดลบแล้วสองตอนแรกมันลบอยู่ย้ายมาข้างหน้ามันก็จะบวกนะคะเหมือนมันสลับตำแหน่งพอมันสลับตำแหน่งแล้วทำไมลูกเครื่องหมายมันก็เปลี่ยนไปนะคะเครื่องหมายมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรออกมา ผลบวกแปดพจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตออกมานะคะผลบวกแปดพจน์แรกของออกมา อ่ะพอเราได้แล้วเราก็ตอบนะคะเราก็ตอบตาม ที่เราได้เลยคือสองร้อยห้าสิบห้านะคะอ่ะลองมาดูตัวอย่างที่สามสิบห้า ตัวอย่างที่สามสิบห้าเขาว่าไงจงหาผลบวกกี่พจน์แรก สิบพจน์แรกนะคะสิบพจน์แรก อ่ะดูซิสิบพจน์แรกเขาให้อะไรมาอ้าวเขาให้ ลำดับเลขาคณิตเลขาคณิตสูตรว่าไงอย่าลืมนะคะลำดับเลขาคณิตเราจะต้องรู้อะไรบ้างรู้ เอ หนึ่ง กับรู้ R แล้วก็รู้ N ใช่ไหมคะ N คืออะไรลูก N คือสิบเพราะต้องการสิบพจน์แรก เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่หนึ่งมีค่าหนึ่งส่วนสอง R R เกิดจากอะไรเกิดจากพจน์ถัดไปตั้งหารด้วยพจน์ก่อนหน้าก็คือ หนึ่งส่วนหกหารด้วยหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ หารซ้อนหารถูกไหมลูก หารอ่ะหารตัวนี้ หารอยู่นะคะเอาตัวนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะกับเศษเป็นส่วนมันจะได้อะไร มันก็จะได้หนึ่งส่วนหก เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ เราก็ตัดกันได้แล้วใช่ปะสองหนึ่งสองสองสามหกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งสามคูณหนึ่งได้สามเพราะฉะนั้น R ได้อะไรแล้ว R ได้หนึ่งส่วนสามนะคะได้ เอ หนึ่ง แล้วได้ R แล้วต่อไปแทนค่าค่ะลูกแทนค่าใน เออเอาสูตรมาแทนค่านะคะแทนค่าอาจารย์ลบอันนี้ก่อน อ่า แทนค่าแล้วนะคะ ตัวแรก เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือหนึ่งส่วนสองเอามาแทนค่าค่ะหนึ่งแทนค่าลบ R คือหนึ่งส่วนสามยกกำลังสิบอ่าแทนค่าเสร็จแล้วปุ๊บ ทำอย่างไรคะทำข้างบนก่อนข้างบนมันเป็นวงเล็บซ้อนกันใช่ไหมลูกหนูต้องกระจายอะไรคะกระจายหนึ่งส่วนสองคูณเข้าไปในวงเล็บก่อนนะคะคูณเข้าไปทุกตัวหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งได้ หนึ่งส่วนสองก่อนนะคะทำแบบนี้ค่อยๆกระจายเข้าไปก่อนนะคะ แล้วหนึ่งส่วนสอง ฟืบโอ้ยสักครู่นะคะหนึ่งส่วนสองคูณตัวถัดไปก็ได้ลบอะไร ลบ หนึ่งส่วนสามยกกำลังสิบนะคะหนึ่งส่วนสามยกกำลังสิบข้างล่างนะคะข้างล่างเกิดอะไรขึ้นอ่ะทีนี้ ถามว่าเอ้าอาจารย์ขางงข้างล่างหาย ตัวส่วนหายค่ะแต่ตัวนี้สามส่วนสองมายังไงก็ไม่รู้งงอ่ะทีนี้นะคะมันเกิดจาก ข้อนี้เขาไม่ได้กระจายลบเข้าไปอย่างที่เราอย่างที่อาจารย์บอกตอนแรกเขาเกิดจากทำตรงนี้ บวกลบลบเศษส่วนกันก่อนอ่ะหนูดูตรงที่อาจารย์เน้นนะหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามเศษส่วนเราจะลบกันได้ก็ต่อเมื่ออะไรคะลูกตัวส่วนต้องทำไมกันคะตัวส่วนต้องเท่ากันนะคะ อ่ะดูหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามก่อนนะคะลูก ตัวส่วนต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องเอาสามคูณตัวแรกก่อน เอาสามคูณทั้งเศษทั้งส่วนมันก็จะเป็นสามส่วนสาม ลบ ลบด้วยหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะ อืมก่อนนะ เมาส์ปากกาอาจารย์ก็ไม่ดีแหละ อ่ะมันจะเป็นหนึ่ง เราทำอีตัวล่างก่อนนะลูกอีตัวนี้ก่อนนะคะตัวส่วนก่อนนะคะเนี่ยที่มันลบกันอยู่เนี่ยทำก่อนวิธีการก็คือ หนึ่ง ส่วนสาม ลบ ไม่ใช่หนึ่งส่วนสามสิเออเอาใหม่ นะคะหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะหนึ่งตัวเนี้ยเราต้องเอา สามคูณทั้งเศษทั้งส่วนเพื่อที่ตัวส่วนจะได้เท่ากันนะคะมันก็จะกลายเป็นสามส่วนสามลบหนึ่งส่วนสามนะคะ ส่วนเท่ากันแล้วส่วนเท่ากันแล้วเราก็ลบกันได้เลยสามลบหนึ่งเหลือสองมันจะเป็นสองส่วนสามใช่ไหมลูกเออมันจะเป็นสองส่วนสามแล้วนะเราได้ข้างล่างมานะคะว่าเป็นอะไร สองส่วนสาม สองส่วนสามนะคะอยู่ตัวล่างแล้วนะคะอยู่ตัวล่างแล้ว ทีนี้มันหารอยู่กับเศษเป็นส่วนกับเศษเป็นส่วนใช่ไหมคะเปลี่ยนหารเป็น คูณกับเศษเป็นส่วนมันเลยกลายเป็นสามส่วนสองคูณอยู่ตรงนี้ไงลูกเออมันไม่ได้หายไปไหนนะคะหลังจากนั้นเวลาคูณกันก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหนึ่งคูณสาม สองคูณสองเป็นสามส่วนสี่นะคะข้างในยังอยู่เหมือนเดิมอีตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราตอบแบบนี้ได้เลยเนื่องจากอะไรเนื่องจากพอมันเป็นเลขยกกำลังมันเป็นเศษส่วนเราสามารถตอบแบบนี้ได้นะคะอาจารย์ให้ตอบแบบนี้หนูไม่ต้องหาค่าให้มันเป็นเออลงตัวหรืออะไรก็ได้นะคะอาจารย์เข้าใจเราตอบแบบนี้ได้เลยนะคะตามหนังสือ เนาะพอได้ไหมเออพอได้นะคะในเรื่องของอนุกรมเลขาคณิตนะคะอนุกรมเลขาคณิตอ่ะทีนี้ จงหาผลบวกของอนุกรมที่ได้จากลำดับเลขาคณิตอ่าได้จากลำดับเลขาคณิตและ จงหาแต่อ่ะมาดูข้อนี้ ข้อนี้มันต่างกันยังไง คือหนูมาดูโจทย์ก่อน โจทย์เขาให้ แบบนี้มาแต่เขาไม่ได้บอกมาว่ามันมีกี่จำนวนเพราะฉะนั้นเรายังขาดอะไรลูกเรายังไม่รู้ n ว่ามันมีกี่พจน์ใช่ไหมคะเรายังไม่รู้ว่ามันมีกี่พจน์เพราะฉะนั้นทำไมลูกเราต้องหา n ให้ได้ หา n ให้ได้จากไหนนี่สูตรนี้นะคะ an เท่ากับ a หนึ่ง r ยกกำลัง n ลบหนึ่งจำไว้เลยนะลูกว่าถ้ามันเป็นอนุกรมเลขาคณิตใช้สูตรที่มันเป็นตัว r เราใช้สูตรที่มันเป็นตัว d ไม่ได้นะคะตัว d นั่นมันคือผลต่างมันคืออนุกรมเลขเราต้องใช้ตัว r อนุกรมเลขานะเอ้ยลำดับเลขานะคะตัว r เป็นอัตราส่วนร่วมเราใช้กับเลขาตัว d เป็นผลต่างเราใช้กับอนุเอ่อลำดับเลขนะคะเราใช้สูตรนี้เพื่อหาอะไรลูกเพื่อหาตัว n ว่ามันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่นะคะถูกไหมว่ามันมีกี่พจน์กันแน่นะคะเราก็เอาไปแทนค่าค่ะ แล้วก็ไปเอาไปแทนค่า an รู้แล้วคือตัวนี้นะคะ เอ หนึ่ง รู้แล้วคือตัวนี้นะคะ r รู้แล้วคือหนึ่งส่วนสองนะคะพอเราใส่ฟ้าบฟ้าบนะคะหาไปแล้วเรียบร้อยได้ n เท่ากับเก้าอ่ะช่วงการหาเดี๋ยวอาจารย์จะดูจะสอนอธิบายนะคะการหาอย่างแรก a เราแทนค่าแล้ว a n เท่ากับหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหกเท่ากับตรงนี้ได้ไปนะคะทีนี้หนึ่งคูณตัวอะไรก็ได้ตัวมันเองคือตัวนี้อ่ะโอเคไม่งงนะจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้นะคะหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวเดิมตัวมันเองนะคะจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดจากสองเนี่ยเวลามันยกกำลังแปดมันเท่ากับสองร้อยห้าสิบหกนะคะสองร้อยห้าสิบหกเขาเลยใช้นะคะบรรทัดนี้นะก็เลยเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังแปดตอนแรกนะคะแล้วทีนี้เราก็หนึ่งอ่ะมันยกกำลังอะไรมันก็ได้หนึ่งใช่ป่ะเราก็เลยให้เป็นหนึ่งยกกำลังแปดด้วยเหมือนกันเพื่อที่เราจะได้ดึงแปดออกไปนอกวงเล็บแบบนี้นะคะทำไมเราต้องดึงแปดออกไปนอกวงเล็บแบบนี้เราจะทำอะไรให้มันเหมือนกันลูกเศษหนึ่งส่วนสองให้มันเหมือนกันพอเศษหนึ่งส่วนสองมันเหมือนกันมันเครื่องหมายเท่ากับกันแสดงว่าเลขชี้กำลังมันต้องทำไมกันเออเลขชี้กำลังมันต้องทำไมกันด้วยเลขชี้กำลังมันก็ต้องเท่ากันด้วยใช่ไหมคะแปดลบแปดเท่ากับ n ลบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นย้ายลบหนึ่งมาลบหนึ่งอยู่ฝั่งนี้เป็นลบย้ายมาเป็นบวกเพราะฉะนั้น n เท่ากับเก้าเราเลยรู้แล้วว่าทำไม n มันคือเก้ามันมีกี่พจน์ลูกเก้านะคะหลังจากนั้นเราก็แทนในสูตรนี้เลย เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง ลบ r ยกกำลัง n ส่วนหนึ่งลบ r นะคะเราก็แทนค่าไปอันนี้คือการแทนค่าธรรมดานะคะลูกอ่ะพอเราแทนค่าธรรมดาเสร็จแล้วปุ๊บอย่างข้อนี้นะคะอย่างข้อนี้เขาทำไมเขาตอบเป็นจำนวนเลยนั่นก็คือนั่นก็คืออะไรอ่ะทีนี้คุณครูคะทำยังไงต่อคะอ่ะคุณครูทำยังไงต่อมาดูกันลูกนะคะ เราก็เริ่มจากอะไรก่อนอ่าข้างบนก่อนหนึ่งอ๋อสักครู่นะคะหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังเก้านะคะได้ตัวนี้ได้ตัวนี้เพราะอะไร ได้ตัวนี้เพราะอะไรคะเออเพราะว่าหนึ่งมันคูณอะไรก็ได้ตัวเดิมถูกไหมคะหนึ่งคูณวงทั้งวงเล็บเนี้ยมันก็ได้วงเล็บนี้เหมือนเดิมถูกไหมคะลูกแล้วทำไม มันเป็นหนึ่งส่วนด้วยสอง ห้าร้อยสิบสองเพราะว่าสองยกกำลังเก้ามันได้ห้าร้อยสิบสองนะคะเขาก็มาเขียนตรงนี้เลยเนาะแล้วข้างล่างล่ะคะอาจารย์ทำไมเหลือหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสองนะคะถ้าเราจะคิดปกติเลยก็คือทำไมลูกทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะคะนำสองคูณทั้งเศษและส่วนมันจะเป็นสองส่วนสองลบหนึ่งส่วนสอง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งส่วนสองนี่ไงได้ อะไรลูกเออได้หนึ่งส่วนสองแล้วนะคะได้แล้วอ่ะดูต่อไป หลังจากนั้นทำยังไงต่อคะลูก บรรทัดต่อไปทำอะไรคะเออหนึ่งหนึ่งลบด้วยแหละหนึ่ง หนึ่งลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบสองอ่ะมันทำไมกันลูกเออส่วนมันยังไม่เท่ากันเราก็ทำส่วนให้มันเท่ากันก็คือนำห้าร้อยสิบสองคูณทั้งเศษและส่วนก็เป็นห้าร้อย สิบสอง ดูบรรทัดข้างบนก่อนนะคะมาเป็นห้าร้อย สิบสองส่วน ห้าร้อยสิบสองลบหนึ่งส่วนด้วยห้าร้อยสิบสองได้อะไร ห้าร้อยสิบเอ็ดส่วนด้วยห้าร้อยสิบสองนะคะเหมือนเหมือนโจทย์ของเขาหลังจากนั้นเราก็ทำยังไงต่อคะมันหารอยู่กับเศษเป็นส่วน นะคะกับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วเราก็จะได้คำตอบออกมา นี่คือ คำตอบของตัวอย่างที่สามสิบหกนะคะนี่คือคำตอบของตัวอย่างที่สามสิบหกทีนี้ จากตัวอย่างที่คุณครูสอนมาเนี่ยนะคะมันเป็นการนำสูตรมาใช้ยังไม่ถึงขั้นประยุกต์นำไปใช้กับโจทย์วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะสอนแค่การนำสูตรมาใช้นะคะว่าเราจะนำสูตรเนี่ยมาใช้อย่างไรเนาะอ่านักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะแบบฝึกหัดที่หนึ่ง หนึ่งจุดสามจุดสองค่ะเปิดแบบฝึกหัดที่หนึ่งจุดสามจุดสองนะคะ อืม หน้าที่ห้าสิบสามมาลูกแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง หน้าที่ห้าสิบสามนะคะ ให้หนูทำอืม ข้อข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยทำข้อ ทำข้อสองกับข้อสี่ย่อยนะคะข้อสองใหญ่เนี่ยทำข้อหนึ่งกับข้อสามค่ะ หนึ่งกับสามนะคะหนึ่งกับสามย่อยอ่าโอเคทำวันนี้ทำ แค่สองข้อใหญ่นะคะข้อหนึ่งใหญ่ทำข้อสองกับข้อสี่ข้อสองใหญ่ทำข้อหนึ่งกับข้อสามค่ะเขียนวันที่ขีดเส้นใต้ส่งให้เรียบร้อยสำคัญที่สุดคือเขียนวันที่ให้ถูกต้องนะคะ เขียนวันที่ให้ถูกแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูย้อนหลังอ่ะให้เขียนวันที่ด้วยนะลูกอาจารย์จะได้เช็คให้ถูกนะคะ มีปัญหาอะไรสอบถามอาจารย์ได้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะคะ ทั้งของอาจารย์และของอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะคะ เพื่อความเข้าใจของเราเนาะสิ่งที่หนูเรียนนะคะในเรื่องนี้มันจะเป็นเบสิกพื้นฐานที่หนูจะต้องไปเรียนในมหาลัย ถ้าเบสิกหรือว่าพื้นฐานแล้วเข้าใจอะเวลาเราไปต่อมหาลัยเรื่องที่เราเรียนเนี้ยมันเราเราจะได้ง่ายขึ้นเนาะจะเป็นประโยชน์กับเราเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ